บ้านหลังใหม่อาร์ตพศุตม์เตรียมแต่งแฟนคนที่ 9 ช้ำรักถูกสวมเขาคลิปเสียงเดียวสะบั้นรักสะเทือนวงการ ว่าที่เรือนหออาร์ตพศุตม์ไม่รื้อทิ้งหลังเก่าซื้อหลังใหม่ไว้ด้วยเงินขายหมู สร้างไว้อยู่กับแฟนคนที่ 9 อาร์ตพศุตม์บานแย้ม มาเปิดใจในอีกแง่มุมที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อน จากเด็กที่ไม่ดีเกเรเป็นนักเลง จนทำให้พ่อแม่เสียใจมานับครั้งไม่ถ้วน จนได้มาเป็นพระเอกที่ประสบความสำเร็จเกือบทุกด้าน พร้อมกับเผยชีวิตรัก จนเกือบจะล้มไม่เป็นท่า เขาให้เราไปหาที่คอนโด เราก็ไม่กล้าไปคนเดียว เราก็ให้เพื่อนขับตามไป เขาเดินมาขึ้นรถผมไม่เกิน2 นาที แต่เขาไปให้ข่าวครั้งแรกว่าขึ้นไปอยู่บนรถผม1 ชั่วโมง ให้ข่าวครั้ง2บอกขึ้นไปบนรถอยู่2 ชั่วโมง ครั้ง3บอกนอนกับเขา ผมเลยบอกเขากลับไปว่า ถ้าไม่เป็นเรื่องจริงจะฟ้องกลับ10 ล้าน ไปดูกล้องวงจรปิดที่บ้านได้เลย ซึ่งตอนนั้นผมก็เครียดนะ ผมเป็นคนรักเพื่อนมาก ใช้ชีวิตเสี่ยงมาก แต่ค่อนข้างเป็นเด็กที่บ้านไม่มีตังค์ทำยังไงให้อยู่ได้ คือต้องใจถึงไม่งั้นโดนรังแก จะเป็นเบ้เลย คือพ่อค่อนข้างเป็นนักเลงพอสมควร ต่อยมวยทำไมต้องไปยอมตั้งแต่เด็ก เกเรมาเรื่อย โดนไล่ออกตั้งแต่ม.2 ไปต่อม.3 ปวช ต่อยกับครู เรียนมหาลัยก็ต่อยกับครูอีก ในโซเชียลถามว่า นี่เหรอนิสัยพระเอก ที่ผมพูดเพราะผมอยากให้เป็นแบบอย่าง อย่าทำตาม ที่เปลี่ยนจริงๆตอนโดนไล่ออกตอนปวส ไม่กลับบ้านเป็นเดือน ผมหนีเที่ยวตั้งแต่อายุ 14 พ่อไม่ตามแล้ว วันนั้นคิดยังไงไม่รู้กลับไปนอนบ้าน บอกพ่อขอตังไปเรียนหน่อย พ่อถามจะไปไหน บอกไปเรียน พ่อบอกโดนไล่ออกแล้ว แล้วเขาตบเรา คือพ่อดุมาก จากนั้นผมก็ทำงานหาเงินมาช่วยที่บ้าน ปลูกบ้านหลังแรกให้พ่อตอนอายุ 20 ตอนนั้นขายแผ่นซีดีเป็นดีเจตามผับ เรารู้จักคนเยอะก็ได้ทำงานตามผับ คนที่เขาชอบเราก็ทิปให้เราหนักๆหน่อย ตอนนั้นทำงานได้เดือนละ 5-6 หมื่นนะ ส่วนเรื่องความรักแฟนผมที่มีในชีวิตจริงๆ ผมว่ามีไม่เกิน 7-8 คน ยอมรับว่ามีแฟนไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เป็นคู่นอนนี่เยอะมาก ไม่ใช่แบบวันไนท์นะ แต่พอคุยกันไปพอเจอช่วงว่างก็นัดเจอกัน และหลังจากที่หนุ่มอาร์ตได้เลิกแฟนสาวนางเอกครั้งล่าสุด เจ้าตัวก็ได้เผยว่าความรักครั้งนี้เสียใจมากที่สุด แต่มันเป็นเพราะอะไรทุกคนคงอ่านข่าวมาแล้ว แต่ผมจะไม่พูดถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ตอนนี้ผมกับน้องเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน เล่นละครด้วยกันปกติ ตอนนั้นที่เพิ่งเลิกกันใหม่ๆ ผมเหมือนคนบ้าเลย กว่าผมจะกลับมาเป็นคนที่เกือบปกติใช้เวลาปีกว่าเกือบ2 ปี ตอนเลิกกันผมเครียดมากกินอะไรไม่ได้เลยอยู่8 เดือน คือผมไม่ได้เป็นคนเฮิร์ต ถ้าเมื่อไหร่ที่คิดถึงก็จะโดดเข้าเวท นอนวันละชั่วโมง2 ชั่วโมง ถ้านอนไม่หลับก็จะขับรถไปแอบดูที่บ้านเขาว่าทำอะไรยังไง และจนถึงตอนนี้เจ้าตัวก็ไม่ได้มีแฟนคนที่9ให้สาวๆได้อกหักกัน เลยเรียกว่าปิดประตูหัวใจไม่ให้ใครได้ครอบครองเลยละค่ะ ยกให้เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ครองหัวใจสาวไทยมาตลอดกาลแบบไม่มีทางเปลี่ยนไปได้เลยล่ะค่ะ